รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจือยแจ้วแววยินมาแต่ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด
สวัสดี พี่น้อง ทั่วไทยทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี น้องอิงเพชรบ้านแพง เป็นไงกันบ้างพี่น้องเมื่อวาน น้องอิงเข้าโดม ได้ดูกันฉ่ำไปเลยเนาะ ได้ติดตามคนที่เรารัก ที่เอ็นดู ลูกสาวแห่งชาติของเรานี่แหละ ตามกันไปจนขอบตาดำหมดแล้ว วันนี้ขออนุญาตมา พูดถึง ผู้อยู่เบื้องหลังเนาะบอสโจพ่อโจของน้องอิง พ่อคนนี้ ให้ทุกอย่างกับน้องอิงจริงๆ ส่วนตัวก็ยอมรับว่า เป็น ไอดอลเป็นพลังงานบวก ของคนทำงาน เราก็ติดตามมาตลอด เบื้องต้นก็อยากทำ YouTube นี่แหละ จะมีรายได้ไม่มีรายได้ก็ เอาไว้ข้างหน้า ตอนนี้ก็มีความสุขกับการที่ทำ เพราะว่าเราได้ แบบเออ เผยแพร่ข่าวของน้องอิงบอสโจไปในโซเชียลก็ดีใจแล้ว ที่เหลือก็เป็นผลบวกนะ แกก็เป็นทุกอย่างของลูกสาวจริงๆบอสโจ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา ก็ทำให้ลูกสาวมีตัวตนในโซเชียล จนมาถึงทุกวันนี้ ด้วยความรักความแพง แล้วแกก็ปกป้องดราม่าทุกอย่าง แต่บางอย่างก็ไม่ได้มาออกสื่อให้พวกเรารู้ นี่แหละสิ่งที่ภูมิใจ ก็คือ ความเป็นพ่อ ของบอสโจ ความเป็นผู้นำของบอสโจ จนมาถึงทุกวันนี้น้องอิงก็ อ่าฉายแววแล้วนะเป็นผู้นำแล้วนะ บอสน้อยของเราในอนาคต ร่วมกันร่วมกันเชียร์ต่อไป เป็นกำลังใจให้ลูกสาวของเรา สาวแห่งชาติ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามช่อง YouTube น้องใหม่เนาะ ขอบคุณมาก ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ แบบเออ รักเด็กคนนี้ มันมีอะไรหลายอย่างที่เราก็ต้องติดตามตลอด เขาเป็นคนมีบุญ มีวาสนาสูงมาก ที่ติดตามมา เราก็แค่ เอฟ ซี อยู่ข้างหลัง แต่ก็ยังยืนยัน ว่าเราจะติดตามคุณต่อไป เพราะคุณเป็นเด็กดี เป็นเด็กเด็กที่กตัญญูฝากกดติดตามช่องแขกคนกรุงมักม่วนด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน